สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุมทุกคน
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บาลอนเด้อ
วันนี้มาเตะบานเนาะพี่น้อง ระหว่างทีม ตำรวจเมืองชนะสมบูรณ์เนาะ
เอาไปกินกล้วยใส่เป็นลิงกินกล้วย
กับ ทีมของเขาเนาะเพื่อนตำรวจนี่ เพื่อนตำรวจเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ก็ปีหนึ่งวะ
ว่าไผสิชนะเดี๋ยวพวกอันคำซีกับสีมาลำหลังเนาะพวกมาเพิ่งว่าคำซี
คำซีบ่ได้มา
คำซีมันมาบ่
ติดผู้สาวอยู่ในห้อง บ่ได้มาคำซีบ่ได้มา มีแต่บ่าวเผิงกับบ่าวดีม
เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้องต้องสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง เป็นยังไงอันนี้กำลังเตรียมเนาะพี่น้องกำลังเตรียมที่ลงสนาม
การสร้างกระบวนการเนาะเพื่อสร้างไมตรีจิตมิตรภาพให้มีความสามัคคีฮัดแน่นกระตืม
ในสนามเรา ระหว่างทีม
ครับทีมงาน
ตำรวจเมืองชนะสมบูรณ์เนาะ
ชาวหนุ่ม ปกสเมืองชนะสมบูรณ์
กับ ชาวหนุ่ม ชาวหนุ่มนาในเฮา
อ่าถือว่าบดีเนาะมาบดีเพิ่นจะมี
บ้านนั้นได้ดังไงเด้อ
เออชาวหนุ่มบ้านนาในเนาะ
อ่าแนวติดไม้ติดมือมาเนาะเพื่อเป็นที่ระลึกอ่า
นี่
ไว้ ให้แก่ท่านกรมราชการปกสเมืองชนะสมบูรณ์ ฉะนั้นเพิ่นก็
ใจสีแดงไว้อยู่วะ
มี
บ่ได้แล่นเรื่องอะไร
เครื่องเนาะที่จะนำมามอบให้มีจำนวน
มีแต่ไป
ข่อยยังบ่เคยเตะจักเทื่อ
สามสิบชุด
หัดลง
แต่เบิ่งแต่เบิ่งค้าสิมันสิเปได้แบบกายแบบแบบลง
แล้วก็เป็น เครื่องดื่มของแก้มอีกเนาะโดยเฉพาะก็เป็นเป็นเบียร์เนาะจำนวนหาลัง
ลงซื่อๆเนาะพี่น้อง
เครื่องเฮาหมอบกันเด้อบ่
ที่จะมา ประกอบส่วน แล้วก็มามอบให้ท่าน กองบัญชาการกรมส
ตอนนี้มาเพิ่งกับมาเนาะพี่น้อง
ว่าเนี่ยก็แน่หนาได้บาอยู่
มาเพิ่งกับบาวดีม
แล้วทาด้นบ่
บ่ฮักกะตื่นบ่ฮักกะตื่นบ่
สบายดีสบายดีเพิ่นก้อย
ใช้คำซีบ่ได้มาบ่
สบายดีเด้อ
คำซี คำซีเอาคือสิบ่มาดอก ติดผู้สาวแหล้วเนาะ
คำซีกินเขาวนัดกินเขาวกับผู้สาว
นัดกินข้าวกับผู้สาวทุกวันทุกวันเด้เพิ่นมีความหักเจ้าเข้าใจแล้ว ตอนนี้ฮะ
เข้าใจเข้าใจ
โทรหาบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้ ติดสาย
แม่นเจ้าพ่อบ่ห้ามเนาะ
ติดสาย
โทรหาติดสายโลดบ่ลองโทรเบิ่ง สบายดีอ่ะ
สบายดีเด้อ
ไปไปนั่งเด้อ
ไป
เราไม่ห้ามเลยเพิ่นก็ได้โอ้หมอทาเรื่องนั้นก็ตามเลยด้านบ่เพิ่นว่า
คือนี่มาเนาะ
เพิ่นเพิ่นก็
มาในสัง
ไปกินข้าวยังสมาเลิกกะบาดที่อยู่สอง
โทษ ญาติเพิ่นว่าโอ้ย
ให้ว่า
เจ้า หนึ่งซีนเนาะ
ไปซื้อของกินอยู่รักซองนี่
ไปซื้อยังสมาเลิกมาลื่นไปเด้อ
อ๋อหิวข้าวตอนดึก
เออ
อ่ะเปลี่ยนเครื่องเอาเสื้อคนเอาเสื้อมันนะ
มามานี่เอาเกลือนี่
เห็นมันเป็นหนองทรายซื้อได้นี่
<laughs>
บ่ซั่นนี่ นักแล้วหมอนี่
เอาเบอร์เท่าไหร่ เอาสิบสี่เนาะ
มัน
โอ้เอบาลาวมีทั้งอยู่ในนี่หอดเป็นหอด
เบอร์ เอ็ม นี่จะเบอร์ เอ็ม เบิร์ด เบอร์ เอ็ม ลงได้อยู่สิ
อืม
นี่ซ้ำมีได้นี่
เอ็มก็ได้เอ็มมาเพิ่งนะเอ็มหมดบ่นี่
เอ็มเบิร์ด
เอ้ยมาเพิ่ง
ได้อยู่
ก้อยเบอร์สิบหกมาก่อน อุ้ยบ้า
ไปโลดบริษัทบริษัทพูดเสีย
บอกบ่ได้เลยเขาอ่ะ
บอกอะไรแล้วบ้านเต้ดินอยู่เบิร์ดเลย
พันเขาก็แล้วเพิ่นพอปีนี้โอ้ยเห็นหลายกูปีเคยได้จะหาสิบสองปีนี้ได้ไป
ใจนี่ก็เอาของ
ได้บ่
บ่ยังบ่ได้ได้เด้
เราผู้ใหญ่ เอาของเราผู้ใหญ่ฮะ
นี่เด้ขอบใจเด้อนะ
บ่
พี่นี่มึงบ่ได้ให้
ขอบใจบาลอนเด้อ
ไอ้ดีมใส่ได้บ่ใส่ได้เนาะ
เดี๋ยวยังนี่
ฮะ
ปีนี้เพิ่นว่าจะ
โอ้
เป็นมูลตำรวจนะมั้งนี่ฮะ
ออกงานเลยนะ
เพื่อนตำรวจหนึ่งมื้อ เพื่อนตำรวจ
เกิดตำรวจ
หัวหน้ามูลนิธิ
ถ้าตั้งนางเนี่ยไอ้ดอน
เขาตีบ้านน้อยตีเกี่ยวเบียร์มึงนะ
ไป
นี่
อยู่คนเดียว
เรื่องลงเนินสันวอมก่อนนะ
ในการพี่น้อง เสน่ห์แห้งดีเนาะ ไปแต่ว่าส่งเฮือนี่ หน้าในนี่
มา
มาแล้ววะ
มาแต่ว่า
ได้สิจัดผู้สาวให้งามๆเลย
โอ้
เศร้า
จัดให้คักๆเลยเด้อ
เศร้าไปเดียวสีดวงก่อนได้เนาะ
ยังวะ
เดี๋ยวเรา เตรียมชุดกันเนาะพี่น้อง เราจะถ่ายรูปกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไป
แฝงตัวเป็นตำรวจของเพื่อนตำรวจอีกเนาะ
เพื่อนตำรวจหนึ่งหมื่นเนาะ
วันนี้เป็นคนของภาคของรัฐหนึ่งวัน
แต่ที่เต็มที่เนาะ
แต่ที่เต็มที่ นี่ไปถ่ายกล้องเขาหันนะ
ไป
ถ่ายกันถ่ายกัน
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วเนาะพี่น้อง ทีมเฮาสีขาวเนาะเพื่อนตำรวจชาวหนุ่มเฮา ชาวหนุ่ม หน้าใน เจอกับทีม ตำรวจเมืองชนะสมบูรณ์เนาะ เดิน เดินหญ้าธรรมดาเนาะ เดินดินพี่น้องโมเมนเดินหญ้าเทียมเนาะ มาเพิ่งเบอร์เศร้าหกเนาะละเข้าไปเนาะงานนี้เนาะ
อ่าสุขสบายดีเนาะบัดนี้เนาะงานกีฬา อ่ามิตรภาพระหว่างอ่าชาวหนุ่ม อ่าบ้าน นั่นให้เนาะบ้านน้องดู
เออบาสกลเนาะจับบานได้กันนี่ ส่งให้อาจารย์เขาเนาะ
อ่างานกีฬาครั้งนี้ก็แม่นได้เปิดเป็นทางการเนาะว่าซั่น
ส่งให้บ่าวแถว บ่าวแถวล็อกเข่าบัว
อ่าเปิดบ้านปั๊บก็จะแม่น
อู้สวยงาม
อ่าชาวหนุ่มทางบ้านน้องดูเนาะอ่าที่ว่าปกสเมืองสระสมบูรณ์เป็นฝ่ายต้อนรับ
อู้อู้ล็อกอู้
อ่าเปิดบ้าน
อู้
บ้านส่งมาให้อ่าปีกซ้ายว่าซั่น
บอลดี บ่าวแถวเนาะอู้ชีล็อกอู้ล็อกไปมาได้เด้เออ
อ่าดอกงอกไป เอามาใส่ยากบ่ได้เนาะเป็นบางออกกัน
ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมเนาะ เตะมุมของ ทีม ตำรวจเนาะ
อ่าเป็นการเตะแจกของทางปกสเนาะ
เตะแจเตะแจ
เปิดบานโดยแจ็คกี้ว่าสั่น
เป
เปิดิเข้ามากัน
ด เลี้ยวเจอไอ้แกมุงออกมา
เบอร์ที่สอง
หมอแถวเปิดให้
จับได้ส่งไปข้างหน้าอ่าแกไปพ่อนะครับได้ อ่า อ่าอันนั้นส่งว่าส่งว่าให้จันทพงศ์จันทพงศ์ลองสามขาหลอกสามขาหลอกไปสามขาหลอกมาบ่เห็นบาน
เออบาสกลเนาะ เออ
อ่ายังเป็นบ้านของปกสอยู่เนาะ อ่า
มาแถวเปิดมาเว้ย
อ่าซาดมซาดมบ้านของดูคุมไว้คุมไว้เนาะเออ
อู
อ่าบอ้วิททานจันไทยว่าท่านเออกองหลังตัวเก่ามาจากเยอรมันเนาะ อ่าเตะกีอามาหนองไล่ไป
ตัวนี้ก็ยังศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้อง
เป็นบ้านเตะแจของปกสอีกเทือที่สอง
เออเตะเตะตั้ง
แจ็คกี้เปิดเข้าไปหน้าประตูพี่แสงจับบ่ทันไร อ่าพี่แสงพี่แสงเปิดเข้ามากลาง อ่าแต่ว่าบ่ผ่าน
โอ้ ย
เข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะอ่าปกสสนสมบูรณ์นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ยิงเลยไปสองมาสั่นอ่า กองกลางมาจากอัตตปือเนาะ
หักหลายหักหลายมือกดนะ สามนาที
โดยเฉพาะเมืองสั้นไส้มาสั่นส่งนักเตะตัวเก่ามามาให้ปกสเมืองสนสมบูรณ์
ถือ บที่มันถือคำนำไปเนาะ
สั้นไทย
บ่าวเพิ่งสิยิงเนาะ
อ่าพิเศษเปิดเข้าไปเนาะบอพานเมื่อของ
เข้ากรอบอยู่เนาะ
เอาสาวหนุ่ม บาดน้องดูกลางไรเอาบอพานตัวเก่าของสนาสมบูรณ์สันอาจารย์ไทยมาจากเยอรมันสันเออบอพาน นักขับของปกสเฮา
อ๋อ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 
พิเศษก็ขอขอบใจเด้อทางอิเล็กโทรนของ อ่า
เตะบ่เป็นเดี๋ยวนะ
นม
เสียชื่อเนาะ
อ่านมผู้โคกว่าสนับสนุนอ่าวงดนตรีเล็กๆน้อยๆว่าสั่นงานหน่อยเพิ่นกว่าสองหน่วย
เออ หนึ่งหนึ่งไงเนาะหนึ่งหนึ่งแล้ว
งานใหญ่เพิ่นว่าสี่หน่วยว่าสั่น
หนึ่งหนึ่งแล้ว
อ่ายิงเลยเนาะว่าท่านได้เบิ่งซ้ำทางนี้เออทางสาวหนุ่มบ้านน้องดูยิงขึ้นไปแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งบัดนี้ อ่างานนี้ก็จัดเพื่อความสามัคคีเนาะว่าสั่น อ่าบ่ว่าสิเป็นตอนรับบุญออกพรรษาบ่ว่าเนาะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วทีมเขานำแล้ว
ทางสนุกบ้านน้องดูยิงเข้าไปมัน อ่านำไปแล้วสองประตูต่อหนึ่ง
สองหนึ่งไงเนาะทีมเขานำ เอาเข่าไอ้เล่มหยาด เออแซงแล้วแซงแล้ว ทีมชาติอมเขา คอใครบักใหญ่
ตอนนี้ก็จบกึ่งแรกเนาะ
ครึ่งแรกสองสองเนาะ
สองสอง
ซูซีซูซี
สูสี
จะได้เมื่อยเลยโมนี่
เออนาแรกก่อนนาแรกลากลับก่อนเลย
อยู่ซื่อๆกระโหลก
มันเหมือนกี่หิน
จักลูกเลยไอ้มื้อนี้ฮะ
เมื่อกี้
หาลูกบ่เข้า เอาไหม
เอาไหม
แหงคอไปแล้ว
พักครึ่งพักครึ่งเศร้านาทีเนาะเตะ
เช้านาที
เศร้านาทีเป็นอะไรก็ยังเศร้าโหโห
เช้าแล้วแดดกำลังกาเด้ แดดช่วงนี้มันกำลังสีเที่ยง
แม่ กำลังสิเที่ยงพอดี
รีบเข้าหลาด รีบเข้าหลาด
ลงที่จะลงที่ โอ้ยเจ็บขาอยู่ไร มันจะลงขาไทย เนี่ยมันจะลงแรงเนี่ยมันย่างมันเจ็บอยู่สับ
แดดขนาดเมื่อยขนาดไหนแดด
ใช่ป่ะมันมีหัวหน่อยๆนึงไหมหรอ
ดีมากเลย
เออ
เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ จะได้นะครับเมา อันนี้คือที่ทำงานเขาเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอด หาหน่วยยิ่งเขาปัญหาวะ พลาด อันนี้คือไอ้ฮะเนาะอาจารย์พี่ไอ้มาสักก่อน อันนี้คือเพิ่นกำลังย่างหมูเนาะ ย่างยังนี่ปิ้งยังนี่ ปิ้งหมูเนาะ ปิ้งหมูตำบักหุ่ง สงสัย
ตอนนี้ดอนมาเล่ากำลัง ลงพี่น้อง แดดทันหันเนี่ยตี
เตะจักน้อยหนึ่งเนาะ เตะบ่เป็นหรอกเตะจักน้อยหนึ่งเพราะแต่ว่าเน็ตมาเตะเนาะ
เมืองการแต่งตัว โอเค ดอนบ่าวลาวอยู่กลางพุ่นพี่น้อง เพิ่นให้บ่าวเอมาถ่ายให้เนาะ โอ้เก่งแบกเยอะ
ยิงอีกนะดูมันจะดีง่าย
โอ้
ไปจับบานได้เอาไปจับบานได้แก่ไปพอดญาติมาเพื่อนเนาะส่งมาให้ ดีเลยดีเลยเคลียร์มาให้การโทษเซ่โทษเซ่แล้วก็จะเก็บ
มาแล้วใช่อันนี้
อ่าเป็นบ้านแดงกลางเนาะ อาสีมอบให้ไว้เป็นผู้สังหาร อ่า อาสิเป็นทางอ่า การทำเพื่อสุริวันหรือเก่าบ่หรือว่าสิเป็น แจ็คกี้ใส่ตรงนี้เนาะ
เอ๊ะ
อาจเป็นการฟ้าหน้าประตูเนาะ
แน่ดอน
ตาก้อน ตาก้อนเคลียร์อ่า อ่าซับเลยแจ็คกี้เจอเพิ่มสามเองว่ะ
ตอนนี้ค่อยออกกันเนาะพี่น้องเนาะ แล่นประมาณหานาทีแต่บ่ไหวเมื่อยหลายพี่น้องบ่เคยเตะเนาะ บ่เคยเตะบาลพี่น้อง บ่ได้สู่เตะ ตอนนี้ก็ยังลงครึ่งดังก็ บ่ทันได้มีไผยิงได้เนาะ ยังเสมอกัน สองสอง อยู่พี่น้อง เตะเล่นเตะม่วนซื่อๆเนาะพี่น้องฮักแพงกันซื่อๆ
ชนะไป
ตอนนี้จบไปเนาะพี่น้อง
สี่ต่อสองเนาะ
เป็นทาง
พิเศษก็ขอขอบคุณขอบใจทางคณะพรรคคณะกองบัญชาการ
ตำรวจเนาะชนะ สี่ต่อสอง
เนาะที่ให้เกียรติลงสนามในครั้งนี้เนาะ เพื่อเป็นความสามัคคีมาแต่ความสามัคคีระหว่างหากการและก็
จบแล้ว
การจัดตั้งของปกสเมืองสนสมบูรณ์เฮาและก็ทั้งหัวหน้ากองบัญชาการปกสเมืองบาเจียงเนาะ
ทีมเอาแพ้ แพ้ชนะบ่เป็นหยังพี่น้อง
อาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อสัตว์อาจสิ หูบ่ทั่วบ่ถึงเนาะ
เตะเตะ เด่นเตะม่วนเนาะพี่น้องเตะหักหักแพงกัน
ครับ
หลังจากที่เตะแล้วเนาะก็สิ เพิ่นก็ ปิ้งหูหมูเนาะแล้วก็ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยสังสรรค์กัน หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง สังสรรค์กันหน่อยหนึ่ง อันนี้คือ ทีม ทีมแม่ครัวเพิ่นเนาะ ตำบักหุ่งมาเนี่ย มีแต่สาวตำรวจไปเลยเนาะ ป้าตะ แซ่บอยู่บ่น่ะ บ่บ่เข้มดิ
บ่ว่าแซ่บแซ่บ
<laughs> ปิ่งหมูนำพี่น้อง
สาวตำรวจวิ่งงู
ปิ่งหูหมู
โอ้ยของบัตนัดเด้อ ยิ้มเรียกให้แน่แล้วแน่เนี่ย มันติด
โอ้มาเผิงก็เบาดีมนี่ร่างขนาดเด้อมาเผิงก็เบาดีมนี่ร่างขนาดเนาะ ฮะ เบาเอโอ้ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศในงาน แม่เหรอ จะอยู่ที่นี่เหรอ โอ้ อยากแลดน้อยหนึ่งเลย บ่น้อยหนึ่งหรอกได้เติบ กินตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งปิ่งหมู มันจะเสิร์ฟตลอด อยู่กันที่อยู่ที่ทางนี่ เออ ฮะ
มันจะแก้วแล้วมันเนี่ย
โอ้ยเบิร์ดหน่อยเดียว
ไงเดียว
ออกพรรษาได้พี่น้องเลยบอกพี่น้องออกพรรษาเลยกินได้แล้ว เออ
มันมาเต็มเลย
ตอนนี้มาเพิงห้องเพลงเนาะ เน้นเน้น ตอนนี้เขาก็สิพากันเมื่อยเนาะพี่น้อง พากันเมื่อยเลย โอ้โหพอเพิ่งฮอตเป็นฮอต เนาะถ่ายรูปก่อนครับพี่น้อง เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อ
พระเจ้าได้คือมีไฟถ่ายหูน้ำเลย
บ่กระยาแล้ว
ฮะ
กระยา ไปเมื่อเมื่อเขาสิเมื่อยเนาะพี่น้อง
บัดเพิ่นเด้มีไฟถ่ายหูน้ำ สบายดีไอ้สบายดี ไปตีเขาลูกว่าอะไร
ไม่ได้ผมเนาะ
ยังนั่งเบิดอยู่ เจ้านี่คือมีไฟถ่ายหูอะ
อำลาพระจากพี่น้อง ไปเอาสิพากันเมื่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้ขนาดนั้น ไปพี่น้องเอาสิเมื่อแล้วบัดนี้